มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
พี่ชื่อพี่ตาลนะคะ วัชรีดวงใสค่ะ ก็อยู่หลักสูตรนิเทศศาสตร์สำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ค่ะ รุ่น 11 ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ไทยรัฐทีวีนะคะ เป็นผู้สื่อข่าวโต๊ะภูมิภาคค่ะ
ค่ะหมิวชลดาชูคงนะคะ ตอนนี้เป็นผู้สื่อข่าวอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ศิษย์เก่าสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์หลักสูตรนิเทศศาสตร์ค่ะ รุ่นที่ 12 ค่ะ ตอนนี้เป็นผู้สื่อข่าวค่ะ หลักๆก็จะเป็นงานเฉพาะกิจอาชญากรรมนะคะ เน้นทำสกู๊ปแล้วก็ลงพื้นที่ภาคสนามค่ะ
จากการที่พี่ไปทำงานมาหลายที่ได้ผ่านมหาลัยนู่นนี่นั่นได้ไปสัมผัสอ่ะไม่มีมอไหนที่จะมีเครื่องมือ หรือว่ามีอุปกรณ์ที่แบบพร้อมเท่ากับมอของเราที่เหมือนกับมีบ้านเขาเรียกว่าเป็นบ้านของเครื่องมือนิเทศศาสตร์จริงๆอ่ะในฐานะสื่อเนี่ยถ้าเกิดใครที่รู้ตัวว่าอยากเรียนสื่อ อยากเป็นนักข่าวอยากทำทีวี อยากทำหนังสือพิมพ์ สารสนเทศศาสตร์อ่ะพี่ว่าแบบสามารถรองรับน้องได้แน่ๆให้น้องได้ทั้งหมด แม้แต่การทำงานจริงๆอ่ะอาจารย์ก็ไม่ทิ้งนะพี่จบมา4 ปีอ่ะกลับไปหรือเจออาจารย์อาจารย์ยังให้คำปรึกษาที่ดีมากๆ
ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนใบเบิกทางให้เราเนี่ยก้าวมาสู่การประกอบอาชีพที่เราใฝ่ฝันนะคะ ตอนที่เรียนเนี่ยก็คือได้ลงมือทำจริงทำให้เราเนี่ย เห็นชัดขึ้นว่าตัวตนเราเนี่ยต้องการอะไรอยากเรียนอะไร แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์เป็นอย่างดีนะคะ จน มีแรงผลักดันให้เราเนี่ยเริ่มที่จะตามหา อาชีพที่เราอยากทำตามหาที่ที่เราคิดว่าเราน่าจะไปอยู่ตรงจุดนั้นได้จนถึงทุกวันนี้ก็ได้ทำอาชีพตามที่ฝันเอาไว้ค่ะ ก็คือเราอยู่ข้างในเนี่ยเหมือนกับเป็นเมืองเมืองหนึ่งเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วก็การเรียนการสอนนะคะ อยู่ที่นี่เราได้เรียนครบทุกอย่างทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ
เอาแบบว่าการทำงานตลอด4 ปีของพี่เนี่ยนะ ทุกอย่างอ่ะพี่ว่ามันเริ่มมาจากวลัยลักษณ์หมดเลยนะถ้าใครไม่มาเรียนอ่ะจะต้องเสียใจมากสำหรับคนที่อยากเดินทางสายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อยากฝากน้องๆนะคะที่กำลังจะศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยนะคะอยากให้พิจารณาวลัยลักษณ์อีกที่หนึ่งนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะเรื่องการเรียนการสอนแล้วการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยประสบการณ์ด้านอื่นๆทั้งมิตรภาพจากเพื่อนจากอาจารย์นะคะก็อยากฝากน้องๆให้เข้ามาศึกษาต่อที่วลัยลักษณ์หรือว่าเข้ามาเรียนรู้มามีประสบการณ์ร่วมกันที่นี่ค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ